การดำเนินการก่อสร้างซ่อมแซมอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำปลดตอนบนอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี แล้วเสร็จแล้วกว่า 95% เหลือเก็บรายละเอียดเล็กน้อยคาดส่งมอบงานได้ภายในวันที่ 20 มีนาคมนี้ ซึ่งหลังจากการดำเนินการประชาชน 5 หมู่บ้าน 310 ครัวเรือน และพื้นที่การเกษตรจะได้รับประโยชน์กว่า 500 ไร่ มีปริมาณน้ำเก็บกักเพิ่มขึ้น 35,000 ลูกบาศก์เมตร จากความจุเดิม 215,000 ลูกบาศก์เมตร เป็นความจุที่ 250,000 ลูกบาศก์เมตร อ่างเก็บน้ำห้วยปลดตอนบนเดิมอยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทาน ก่อสร้างเมื่อปี 2536 ความจุ 215,000 ลูกบาศก์เมตร ถ่ายโอนภารกิจให้องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านก้อง เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2546 เนื่องจากเกิดอุทกภัยในพื้นที่บ้านก้อง เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2563 และฝนตกต่อเนื่องจากเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2563 มีปริมาณมวลน้ำที่ไหลสะสมเข้าสู่อ่างเก็บน้ำจำนวนมาก เกิดการกัดเซาะทำนบดินเป็นช่องขาดขนาดกว้าง 5 เมตร ยาว 25 เมตร ส่งผลให้ไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ จังหวัดอุดรธานีและโครงการชลประทานจังหวัดอุดรธานี จึงขอรับการจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาล ซึ่งต่อมานายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี ได้อนุมัติงบกลางตามอำนาจรองนายกรัฐมนตรี กรอบวงเงิน 6,424,000 บาท 99 สตางค์ ให้ดำเนินโครงการจ้างเหมาก่อสร้างซ่อมแซม และเพิ่มประสิทธิภาพอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำปลดตอนบน ซึ่งโครงการชลประทานจังหวัดอุดรธานีเป็นคู่สัญญากับบริษัท ACM Development ดำเนินการปรับปรุงทำนบเดิม ปรับปรุงอาคารระบายน้ำล้น เพิ่มท่อระบายน้ำ 5 แถว และก่อสร้างอาคารท่อส่งน้ำ ขนาดท่อ 30 เซนติเมตร อายุสัญญา 160 วัน เริ่มอายุสัญญาวันที่ 28 สิงหาคม 2564 ครบกำหนดอายุสัญญาวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 เนื่องจากผู้รับจ้างได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 จึงขยายเวลาถึงวันที่ 20 มีนาคม 2565 ค่ะ